หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
อา
ไม่ขอร้อง
เป็นยังไงครับสำหรับรางวัล
ขวัญใจมหาชนอ่า
ขวัญใจมหาชน อะฮะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลนี้มานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆน้องๆทางบ้านประชาชนทุกคนค่ะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยค่ะที่ได้ส่งแรงส่งกำลังใจส่งผลโหวตมาให้ดิ๊งแล้วก็สนับสนุนดิ๊งมาโดยตลอดค่ะ
อืม อืม
คาดฝัน
อืม
ฝันว่าเราจะได้ไหมกับรางวัลเนี้ยครับ
ตอนแรกไม่หวังเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างองค์ประกอบเยอะอะนะคะแต่ว่าเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดในตลอดการประกวดค่ะ
อืมพอได้รับรางวัลนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่ากว่าที่จะได้มามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวค่ะต้องมีองค์ประกอบทั้ง
อืม
พี่ๆน้องๆประชาชนทุกคนรวมทั้งมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
อืมตัวน้องดิ๊งเองน้องดิ๊งคิดว่าน้องดิ๊งมีจุดเด่นแล้วก็ มีอะไรที่ทำให้แบบว่ามหาชนหลายๆคนแบบช่วยกันโหวตเราหรือแบบทำให้แบบทุกๆคนเห็นแบบ ในจุดเด่นของตัวเราอะครับ
ค่ะก็คงเป็นความเป็นตัวของตัวเองของดิ๊งนะคะความนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็จะน่ารักใสๆในแนวของดิ๊งอะค่ะค่ะแล้วเราก็ทำได้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
อืม อืม
หลังจากได้รับรางวัลแล้วคาดฝันว่าจะเข้าสู่วงการหรือจะไปเป็นมาเป็นอาจารย์ที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะก็ดิ๊งตั้งใจนะคะความฝันของดิ๊งเองดิ๊งก็อยากที่จะทำงานในวงการบันเทิงค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีค่ะตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาบ้างคุณพ่อก็ได้ช่วยดูๆให้อยู่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เป็นในส่วนของอะไรนะครับผม
ละครค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นละครของทางช่องอะไรอะครับ
อันนี้เอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะแต่ก็มีเข้ามาค่ะแล้วคุณพ่อกำลังดูให้ว่าเอ๊ะอันไหนโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าคุณพ่อสนับสนุนเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณพ่อบอกเสมอว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เรารักที่เราอยากทำคุณพ่อก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
อืม กับรางวัลที่ได้รับนี่คุณพ่อแบบมีของขวัญหรือแบบว่าไงบ้างไหมครับ
อุ๊ยคุณพ่อก็ดีใจว่าวันที่ประกาศอะนะคะคุณพ่อก็ได้ไปดูก็ลุ้นกันอยู่ทั้งบ้านเลยเพราะว่าผลโหวตเขาปิดไว้ตั้งแต่5
อืม
ทุ่มอะค่ะก็ลุ้นกันโอ้โฮดิ้งอยู่บนเวทีก็ตื่นเต้นแต่ว่าสุดท้ายพอได้รับมาคุณพ่อก็ดีใจด้วยค่ะก็แอบพาไปเลี้ยงฉลองกันน่ารักๆของครอบครัวค่ะ
อืม อืมตอนนี้มีเรียน acting หรือการแสดงเพิ่มเติมไว้แบบรอรับเกี่ยวกับ
งานละคร
การแบบชิมลางเล่นละครบ้างไหมอะครับ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมตัวเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากการประกวดมาหมาดๆเลยก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวทางด้าน
อ่า
acting อะนะคะแล้วก็เรื่องการพูดพิธีกรต่างๆค่ะเพราะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยดิ๊งก็ยินดีที่อยากจะทำเต็มที่ค่ะในทุกๆด้านด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมีเรื่องเพลงแบบคุณพ่อบ้างไหมครับผมสนใจไหมครับ
สำหรับเรื่องร้องเพลงนะคะมันเหมือนเป็นหน้าที่ของครอบครัวสมบัติเจริญอยู่แล้วที่จะต้องทำหน้าที่แล้วก็ต้องเอาลงมาว่าต้องร้องให้ได้อะค่ะ <chuckles> ค่ะแต่ว่าถ้าอย่างนิ้งก็จะอยากที่จะทำทางด้านละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ร้องเพลงก็คือไม่ทิ้งค่ะ
ถ้ามีโอกาสเล่นละครอยากรับบทอะไรเป็นบทแรกก่อนเลยอะคะ
ก็เป็นบทเอ๊ะถ้าพูดนางเอกมันจะเอ๊ะ <chuckles> เขาจะให้เป็นนางเอกไหมคะแต่ดิ๊งยังไงก็ได้ค่ะคือถ้ามีโอกาสแล้วก็มีเข้ามาคือดิ๊งก็ยินดีค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดิ๊งรักที่ดิ๊งชอบค่ะถ้าอะไรมาได้หมดค่ะ
ก็คือ เราเปิดรับหมด
เปิดรับค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มันควรจะมีคำถามเรื่องพ่อหนึ่งเข้าวงการตั้งแต่เมื่อกี้ <laughs> ลืมกันหมด
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424